สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC สุขุทุกคนวันนี้ก็เป็นมื้อวันที่25ครับผม เดือนเมษายนพ.ศ. 2566ครับ วันนี้ฮั้วเฉ่าเย่าได้พาแฟนเพจแฟนคลับมาที่ตลาด เชียงหวางนะครับนะ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเช็คราคางัวราคาควาย ตอนนี้ฮั้วเฉ่าเย่าก็กำลังที่เข้าตลาดควายนะครับนะ กำลังที่พาแฟนเพจแฟนคลับไปเบิ่งตลาดควาย นี่ครับอยู่บ่ไกลกันครับผมใกล้ๆกันเนี่ยนะครับเนาะ ก็จะถามเบิ่ง ราคาควายให้แฟนเพจแฟนคลับรับหูรับทราบพร้อมๆกันนะครับเนาะ นี่ครับที่งัวยังอยู่นี่ก็ส่วนมากงัวผู้เด้อครับเด้อ ยังหลายนะครับเนาะงัวผู้ตกข้างหลายครับผม สายเนื้อนะครับเนาะยังหลายครับ มันได้กันแหละครับ ควายจอยครับเผือก สายเนื้อแต่ว่าจอยเนาะครับเนาะเอาไปขุนครับแนวนั้น เอาใจจอยไปขุนได้กำไรครับ ขุนในที่นะครับได้กำไรแน่นอน 100% เอาไปตลาดงัวตลาด งัวแล้วก็มาเบิ่งควายกันครับ กำลังคึกคักครับผม ตอนนี้ ทั้งน้อยเวียดเวิร์ดมาบ่ มาหึบ่ก็บ่จักเนาะครับเนาะ แล้วส่วนมากถ้าเวียดมาเพิ่นสิตีตาไว้รถครับตีตาไว้ข้าง ควายไว้ข้างงัวเนาะครับเนาะ โอ้ แม่นี่ไหม ใหญ่อยู่ หลายปานใดในห้อยนี่ไหม
125,000
เท่าไหร่
125,000
125,000เนาะครับเนาะ เพราะ
ท้อง4 เดือน
ท้องมากครับ
ท้องแล้วบ่ครับ
แม่นครับท้องครับ ท้องเดือนนั้น4
ท้อง
เดือนสูง145นี่บ่
มันสูง145เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับผม รับประกันท้องแล้วบ่ครับนี่
รับประกันท้องกับตรวจบ้างครับนี่
ตรวจมาแล้วเนาะครับเนาะรับประกันท้องนะครับเด้อควายแม่นี่เนาะครับเนาะ45,000ครับ เบิ่งอัตลักษณ์คนครับ วงเขาคนก็
นี่เอาไปเลี้ยงพ่อท้อง
วงเขาคนก็ได้การดีอยู่ครับ
เอาไปเลี้ยง
ว่าควายแม่นี่
นี่แหละครับท้องอ่ะสูง145ผมได้คุ้มสูง สองเลยท้อง
45,000แต่ก่อนนี่
ก็เอาเปิดไป 125,000
บ่ได้แล้วครับเด้อราคานี่นะครับเนาะ
จะโทษแรงย่ำอย่างนี้
พอพันเพิ่นก็
พุ่มสั่งดีนะพอนะ
สมมาอย่างดีพร้อมครับ ควายแม่นี่นะครับเนาะ ความสูงก็140บวกขึ้นไปอยู่ครับผม
ยางมันก่อนพอยางมันก่อน
เอาครับฝากเบอร์โทรไว้น้ำนะครับ
083ครับ
083
259
259
3327ครับ
ครับผมบ้านในห้องอยู่ทางไหนครับ
อยู่ร้อยเอ็ดครับอยู่ร้อยเอ็ด
คนเกินร้อยเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
ท้องอยู่บ่
ขึ้นมาอยากได้ก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นนะครับเนาะ
แม่ผมเคยอยู่
เพิ่นเช็คช่องมาเรียบร้อยเด้อครับเด้อ อัตลักษณ์ก็พอมีอยู่ครับผม เอาครับไปแต่ลุยเบิ่งต่อครับผม ไม่ได้เบิ่งตัวต่อนะครับเบิ่งท้ายนะครับเนาะ โอ้แม่นี่ไหม
แม่นี่ดอกว่าถึงค่าคือ เออเจ้าก็บากไปเนาะ
นางห้อยเพิ่นอยู่น้องท้ายพอดีครับผม
กล้วยมันสูงเยอะจะไหนสัน
สูงอยู่ครับไว้แม่นี่
กระเตี้ยอยู่กล้วยมัน 142บ่
142
ค่ะ
เนี่ยครับ สถานะยังไงเนาะครับท้องว่างหรือว่า จมมาแล้ว
ลงมาแล้ว ยังว่าถามนี่นี่ก่อน แม่ ท้องว่าง นั่นอยู่บ่ โอ้ ประกันท้องว่ะ
ประกันทองเนาะครับเนาะ4-5 เดือนครับผมใบหลอดบ่ครับให้เชียงไหนเนาะให้โตเนาะ
ไม่หลอดเนี่ย
มีใบหลอดเนาะครับเนาะ ราคานะครับเปิดไว้หลายปานใดเนาะ
นี่บ่เปิดไว้70
หลาย 70เนาะครับว่า มันเปิดไว้70,000ครับผม เป็นงัวแม่ลูกบ่ครับให้เชียงไหนเนาะ งัวแม่เดียว
ลูกมันที่ตัวน่ะ
โอ้ครับเปิดในราคานี่แม่ลูกบ่ครับ
อ๋อค่ะแม่เดียว
แม่เดียวเนาะครับเนาะ มีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะ ครับผม ชุดนี้แม่นอยู่บ่ครับชุดทางนี่ แม่ลูกนะครับ
เพิ่นค่ะเพิ่น
อ๋อของแม่บ่ครับ อันนี้ของเจ้าบ่ ครับฝากเบอร์โทรไปน้ำนะครับ
099
099
130
130
8520
ครับผม มาจากทางไหนเนาะครับนั่งห้อย
มาตรการค่ะ
จากการพืชผล
การพืชผล
อ๋อครับผมมันมานะครับเด้อ
ค่ะ
นี่เจ้าผูครับนี่มาทางนี่ อำเภอตะการพืชผล เมียลูกบ่ครับเนี่ย
ครับผมเพิ่งซื้อเขามาครับ
เพิ่งซื้อเข้ามาขายต่ออยู่บ่ครับ
ครับ ขายครับ
ครับผมหลายพันได้แล้วครับเนี่ย
อยาก55ครับ
อยากหาสิหาเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่
สนใจต่อรองกันได้
ลูกลูกแม่ครับผม
ครับลูกแม่ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี
55มีคมเดียวเนี่ยบ่ครับ
ไปก่อนครับ
มีคมเดียวเนี่ยบ่มีชื่อ
ครับผมเพิ่งซื้อคมเดียวครับ
ครับผมครับฝากเบอร์โทรไว้น้ำนะครับบอกราคาแล้ว
ครับนี่ครับ ด้านหลังเลยครับ
นี่นะครับโอ้แน่นอนครับผมในห้อย
ครับผม
เป็นเสียงไว้ทั้งหลังครับผมเบอร์โทร
ครับผม
นี่นะครับเด้อเบอร์โทรคนตามนี้เลยนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ต่อรองได้คือเก่า
ครับผมได้เหมือนเดิมครับ
ครับผมได้เหมือนเดิมมาสั่นในห้อยคนว่าแพ้ดีครับผม
ครับ ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ราคาดีเสียง ครับผม มันๆครับ มันเฮงๆครับมาทางนี้อีกบ้านครับ
ครับผม ลูกแม่ครับผมลูกแม่
ควายหลายนะครับเนาะ ทางนี้แม่ลูกลูกแม่คือกัน
แม่นครับ
ครับผมหลายปานนี้นะครับเปิดไว้
แม่นี่บ่52,000ครับคมนี่
52,000นะครับเนาะหนาดีนะครับเด้อควายแม่นี่จีบเล็กจีบเท่างามดี
ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
137ครับสูง
สูง137นะครับเนาะ
แม่ลูกยาวครับลูกแม่ครับแม่กระทับแม่ทับยกมงคลไว้แล้วครับ2 เดือนแล้วครับ
ครับผมใบหลอด
มีใบมีหลอดมีครับ
มีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม ซื้อสองมีสิทธิ์ได้สามครับนี่ ผมสูงหลายไปไหนก่อนไหนห้อย
137ครับ
137 เนาะครับเนาะ
ประกันน้ำนี้ครับ
ประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
ลองงางออกไปนี่เบื้องนี้ครับไปเบื้องลูกมัน ที่ได้เห็นลูกมันนั่
ถ่ายคลิปไว้ มาถ่ายทำงัวควายกับย่านงัวควายนะครับ เนี่ยครับแม่ลูกลูกแม่ บ้านไทยเพิ่นครับผม
มันอยู่ในวัดนะคอยฟังบ่คัก
รุ่นนะครับ จีบเล็บจีบเท่างามนะครับนะทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะจีบเล็บจีบเท่าเพิ่นงามดี
52ครับ
เปิดไว้ 52,000
52,000คมนี่
ครับผม
083
083
805
805
6256
6256
ครับผม
ครับผม ซื้อสองมีสิทธิ์ได้สามครับนี่
ครับแม่ครับ ไปยกมงคลเลยครับ2 เดือนอะไรนี่
ยกมงคลไว้ครับใบหลอดเพิ่นมีนะครับเด้อ โทรหาเพิ่นเลยครับผม
ไทยมาโหลดครับที่แยกลูก
มา เบิ่งสายเผือกสายดอนครับพอดี นางห้อยเพิ่นอยู่น้ำควายพอดีเนาะครับเนาะ ที่ทำนะครับเบิ่งน้ำเพิ่นมาเพิ่นอยากขายหลายปานไหนเนาะครับเนาะ เปิดไว้หลายปานไหนนะครับควายแม่นี่
31จ้ะ
แม่เขาผูเนาะครับ
ตัวผู้
ตัวผู้โอ้ คนไทยสิบตาไล่เหรอครับผมตัวผู้เนาะครับเนาะเพิ่นเปิดไว้37,000ครับผม อยากได้ควายดอน เขาเป็นพอพันธุ์ของฝูงกับจังถักมาโทรมาหา เพิ่นนะครับเด้อ เพิ่นเปิดไว้กับราคาพอฟังอยู่ครับผม มาถือกับแมนมาแพงกับแมนมาพอดีกับแมนครับผมแมนชุดนี้เพิ่นมาแพงกับต่อได้เยอะบ่ครับ
ได้จ้ะ
ต่อขึ้นได้บ่
ได้
ต่อขึ้นก็ได้ท่านน้าห้อยเพิ่นมาใจดีอยู่ครับ ครับฝากเบอร์โทรไว้น้ำนะครับ
082
082
969
969
0877
ครับผม ขึ้นมาอยากได้พอพันดอนๆทั้งว่าเผือก เขาไปเป็นพอพัน คุ้มฝูงนะครับนะถักมาโทรมานะครับเด้อ นิยมสายดอนนะครับเนาะ ยังถักมาโทรมาครับผม ครับมันๆครับผมนางห้อยมาจากทางไหนวะครับเนี่ย
กุซุ้มจ้ะ
กุชุม บ้านใดกุชุม
กุซุ้มยโสเขานี่
บ่อยู่บ้านใด
คำหน่อย
คำน้อย
จ้ะ
คนไทยคลิปก็อยู่อำเภอกุชุมคือกันเนาะครับเนาะ แต่ว่าคนละหมู่บ้านครับผม เอาไปเบิ่งสมัยครับผม โอ้อ่องคอแตกดีแต่ว่าเป็นตัวผู้ด้วยครับเด้อตัวนี้ อัตลักษณ์ดีครับผมอ่องคอแตกดี คอสั่นเป็นสั่นครับผม เดี๋ยวจะขอเบอร์โทรเพิ่นให้นะครับเด้อหาเทียแฟนเพจแฟนครับอยากได้ไปคุ้มฝูงครับผม อ่องคอแตกดีนะนี่เป็นเตาอยู่ครับ อัตลักษณ์ดีนะครับเด้อควายตัวนี้เนาะครับเนาะ คุณนะครับอ่องคอเพิ่นถุงเท้าก็ใส่ดีครับผม อ่องคอสามอ่องครับผม อัตลักษณ์ของเพิ่นเนาะครับเนาะ คุณนะครับเออบุพร้าวใหญ่ ในห้อยเพิ่นรับโทรศัพท์อยู่ครับจะเข้านะครับเนาะถ้าเพิ่นโทรรับโทรศัพท์จะเข้ากัน นั่นครับเบิ้งตัวไฟก่อนครับเบิ้งจ่าๆก่อน ตัวนี้ไหม เนี่ยครับ อยากได้ควายอัตลักษณ์ดีๆนะครับเนาะ
เที่ยวไปเนาะเอาเนาะใส่ในของเรา
ตัวนี้บ่ผิดหวังครับผม
เสียได้
ตัวน้อยเยอะ ไปเลี้ยงต่อยแนวนี้ครับได้การแห่งเชื่องคนดี
ว่า ผมว่าได้ยอมก็หลายเมื่อละ งานฮะ วัดบ้าน
เอาหลายเป็นไหนเลยในหอยตัวนี้ไหม หลายเป็นไหนครับ
20,000ไป
20,000 กว่านะครับเนาะ ครับผมฝากเบอร์โทรไปน้ำในห้อย
มันกล้วยเขาฝากไปดอกพ่อไว้ของเจ้าของ
FC อ๋อ โมเมนต์ของคนเนาะครับเนาะ พระเจ้าฝากไว้ครับผมเอาไว้โอกาสหน้าครับผม
ครับ
อ๋อเสียดายนะครับเนาะ ว่าอัตลักษณ์ดีเนาะนี่คอ
งามอยู่
ก็สั่นดีเนาะครับเนาะ
4,200
24,200นะครับเนาะ นี่เพิ่นก็ขายราคาตามตลาดด้วยครับเด้อ ไม่ได้ขาย ตามอัตลักษณ์ของควายเนาะครับเนาะ อ๋อเพิ่นนั่นตะการอยู่ตะการนี่ครับเพิ่นนั่น
เมื่อนั้นซื้อเมื่อ
ในห้อยทางตะการครับ
เท่าไหร่สุด
โอ้
เท่าไหร่สุด
โอ้ มีทั้งตัวผู้ตัวแม่ครับทางนี่ อยากได้ควายทั้งตัวผู้ตัวแม่มีครับ พอดีในห้อยเพิ่นอยู่น้ำพอดีนะครับเนาะทั้งตัวผู้ตัวแม่เลยครับ
มีทั้งผู้ทั้งแม่ครับ
เนื้อแถมเพิ่นก็เตรียมไว้ทาแล้วครับเต็มกำเพิ่นเลย สองกำเลยนะครับเนาะ ตัวผู้หลายไปไหนเลยในห้อย
37,000ครับ
37,000ตัวแม่ละครับ
ตัวแม่ก็37ด้วยกันครับ
ทับแล้วครับ
ยังอยู่ครับ
ยังเนาะครับเนาะเป็นควายสาว
ท้องว่าง แม่น
ท้องว่างอยู่ครับผม ว่าจี ไม่อยากไปสมหลอดเอาบักเถิกไปสมก็ได้นะครับเด้อหมอไปแพ็คคู่ก็ได้ครับผม มันจะได้แขวสองมาทนบ่ตัวถก
แม่น
ครับผมได้แขวเพิ่งได้แขวสองนะครับเด้อ ตัวแม่นี่เป็นคนสีดอกเล้าดีครับผมเป็นตะเลี่ยงอยู่ครับแถวนี้ หนาดีเนาะครับเนาะหนาดี นี่ครับ คนสีดอกเล้าดีครับ นี่ครับตะปู เดี๋ยวขอเบอร์โทรเพิ่นให้นะครับเด้อจังต่อรองเอานะครับเนาะ ไม้แม่นี่ก็อัตลักษณ์ดีอยู่ครับผม คุณนะครับบัวข้าวใหญ่ดี ไปเห็นแม่บอกแม่พันธุ์นี่ยาวไกลเลยนะครับเด้อควายสาวนะครับเนาะครับ ครับฝากเบอร์โทรไปน้ำนะครับอยากได้
082ครับ
082
668
668
7204ครับ
7204 นาะครับเนาะ
ครับจากวนิตการครับ
ยุทธการเนาะครับเนาะ
แม่นะครับ
ครับว่าแล้วอ่ะเคยเห็นหน้าในห้อยเย็นนะ
ครับ
ครับครับมามันนะครับเด้อ
ครับผม
อ๋อ แม่ลูกลูกแม่ครับผม พอดีในห้อยคนอยู่น้ำพอดีครับ ป้ายแม่นี่คมนี่เป็นตะเลี่ยงนะครับเด้อ ถ้าแฟนเพจแฟนครับ สนใจเรื่องควายนะครับเนาะอยากได้ควายเขาคอกหรือว่าเอาไปไว้ทงให้ทงนะแม่ลูกคมนี่ได้การอยู่ครับผม มันแจกใจลูกมาให้เติบอยู่นะครับเนาะดีอยู่ เนี่ยครับ ความสูงแม่เพิ่นก็อยู่135ในเกณฑ์นี้นะครับเนาะ เปิดไว้หลายปานไหนแม่ลูกบ่ครับเนี่ย
ว่าสิขายอยู่ได้
ฮะ
ว่าสิขายอยู่
อ๋อครับหลายปานไหนครับ
ว่าสิโทษน้ำนะท่านเปิดไว้
เดี๋ยวผมรับส่งให้
ว่าสิโทษน้ำนะสิขายออกไปไว้นี่
ฮะ สิขายอยู่นี่รถวันเถอะ
ครับครับ
อ๋อมันหมานท่านครับ
พอมัน
อ๋อ
สูสีสูสีกันอยู่
อ๋อ
60,000
เอาเบิ่ง ในห้อยทางไหนครับตะการบ่
อุบลครับ
อุบลตะการ
การ
ทางอุบลทางอุบลนะครับเนาะ
บ่ขายเหนือเจ้าก็ไม่เรียก
โซนนี้อุบลครับผมกับพอเจอในห้อยได้อยู่ครับผม โอ้แม่นั่นไง นี่งามดีเขาก็สวยงามครับแม่เนี่ย ครับผม มีอยู่สองตัวนะครับเนาะในห้อยเพิ่นมาเพิ่นสิขายแล้วท่านครับแม่นี่ แต่ว่ายังสองแม่นี่นะครับเด้อ
ตัวนี้ขึ้นมือนี้ครับไปสมเอา
แต่ว่า มีอาการติดสัตว์แล้วนะครับเนาะ
แม่นมือนี้เลยชัดเจนเลยมือนี้เลย
ครับผม
เมื่อออกตอนช่วงเช้า
ครับผมเปิดได้หลายปานไหนล่ะในห้อย
45,000ครับ
45,000บ่ถึง 50,000ครับ
ราคาเกษตรกร
คันตะก้อนนี่ก็สิ หลักหลายเติบอยู่นะครับ 6-7 หมื่นนะครับตะก้อนนี่ความสูงหลายปานใดเนาะ
137บวกครับ
137บวกนะครับเนาะ ราคาก็พอฟังนะครับนะ
ถือครับก็อุบลนั่นถือ
คุณนะครับเป็นขนสีดอกเล้านะครับเนาะพายแมน สีพิมพ์นิยม
ประกันดอกด่าง
ครับผม หางมกหางดอกรับประกันนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม คุณนะครับกูข่าวเงี้ยเป็นแย่ครับผม ให้เบิ่งตามจริงเลยนะครับเด้อ ไม่ได้ขยายครับผม ครับนี่เบิ่งกลมกลืนกันดีครับผม ครับฝากเบอร์โทรไปน้ำนะครับ
093
093
329
329
3601ครับ
3601
นายหอยเวนิตการครับ
ครับผมทางจากการเนาะครับเนาะ
ครับขอบคุณครับ
แม่นี่แหละครับผม
ไม่ เปิดไป78,000ครับ
78,000ความสูงหลายปานใดเนาะครับ
ความสูง138ครับ
ความสูง138เนาะครับเนาะเกือบ140ครับ
นี่
อัตลักษณ์ดีนะครับเด้อแม่นี่เด่นดี
แม่ม่านแม่ม่าน
มาแล้วบ่ครับ
ม่านม่าน
มีใบ
รับประกันม่าน
พอพันธุ์เท่าใดเนาะครับ
พ่อพันธุ์เอาเพชรหน้าขึ้น
เพชรนาคึมนะครับเนาะ
ครับเพชรหน้าขึ้น
โอ้ไฟแม่นี่ได้ไปคุ้มคายแล้วครับเด้อ
ครับ
อัตลักษณ์ดีเนาะครับเนาะเด่นดี อ่องคอเพิ่นก็มีสองอ่อง
ตาเต็มแก้มจ้ำ
เต็มๆเลยครับเนี่ย ตาแต้มแจ่มจ้ำอัตลักษณ์ของเพิ่น
อย่างว่าว่าได้ข้าวคือเขาว่าดีจะห้องรักดีไป
มุนเข้าไปบ่ได้นะครับเด้อก็สิให้เบิ่งซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
ขึ้นมากอยากได้ก็โทรหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อครับผม
ครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
085
085
496
ครับผม
5306
5306นะครับเนาะ
ครับผม
ครับ มันๆครับผม
ครับ
เสียปูซิตี้
ทางแต่การคือกันบ่ครับ
ตีตรีตีไงหั่น
ครับราชการ
ครับผม เดี๋ยวไปเยี่ยมเยียนนะครับอาทิตย์วังหันเสาร์วังหันไปอยู่
อันยักมันหนักกอะไรจะเติมอยู่หรอก
ครับผม มันๆครับ
ทางไหน
โอ้ สาวซ้ำน้อยทั้งคู่ตัวหนึ่งไหม พอดีในห้อยมันอยู่น้ำพอดีครับผม สาวซ้ำน้อยสองแม่ครับแข้งขาเขาใหญ่เป็นใหญ่ครับ อัตลักษณ์ก็มีด้วยครับเด้อ ตัวนี้เนาะครับเนาะ หนาดี เงาหางใหญ่ อัตลักษณ์ก็งามดีนะครับเด้ออัตลักษณ์ของเพิ่น
เราอยู่6,000 36
อ๋อ พอดีในห้อยเพิ่นอยู่น้ำพอดีเนาะครับเนาะแต่ละตัว เพิ่นเปิดไว้หลายปานไหนเดียวถามเพิ่นเบิ่งให้เนาะครับเนาะ
โอ้ยเหมือนวัว
นี่ครับสองตัวนี้ พอดีในห้อยเพิ่นอยู่น้ำพอดีเนาะครับตัวน้อยหลายปานไหนหรอครับนี่
ตัวนี้29,500ครับ
29,500เนาะครับเนาะตัวนี้นะครับนะ ตัวใหญ่นี่แหละครับ
ตัวใหญ่นี่45,000ครับ
ตัวใหญ่45,000เนาะครับเนาะอัตลักษณ์ดีทั้งคู่ด้วยครับเด้อ อัตลักษณ์เต็มๆนะครับเนาะแข้งขาคอเขา จีบเล็บจีบเท้างามดีทั้งคู่นะครับเด้อ บ่เอ็ดเปียดตาเนาะครับเนาะจีบเล็บจีบเท้างามเป็นงามครับ ควายสาวน้อยคู่นี่ ครับผมในห้องอยู่ทางไหนครับ
อยู่อุบลครับ
อุบลนะครับทางตะการ
ทางตะการครับ
ครับผมฝากเบอร์โทรไปน้ำแน่ในห้อย
063
063
673
673
7780
7780
ครับ
อยากได้สาวซ้ำน้อยไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ยาวๆไกลๆเนาะครับเนาะ ทักมาโทรมาหาเพิ่นนะครับเด้อนี่เนาะครับเนาะครูนี่ ในด้านจัดส่งกับต่อรองเบิ่ง ตกลงกันได้ตกลงกันในด้านจัดส่งบ่ได้กับโทรหาฮั้วเฉ่าเย่านะครับเด้อฮั้วเฉ่าเย่ารับส่งให้เนาะครับเนาะ นี่ก็แพ้ๆชัวร์ๆจากฮั้วเฉ่าเย่าเนาะครับเนาะ มาเบิ่งแม่สาวอีกแม่นึงครับผม เป็นทหารอยู่ครับแม่สาวแม่นี่ก็ได้
ม่านเลยพ่อม่านไปเลย
เป็นคนเป็นควายสีดอกเล้าคือกันครับแม่นี่ก็ได้ โอ้ นี่แหละครับ แม่นี่เป็นควายเสือสเปคของฮั้วเฉ่าเย่าเลยนะครับเด้อแม่นี่
น่าเกี่ยวว่านั่นเกี่ยวว่านั่นเกี่ยวว่ากระลวน
เขียวว่าท่านออกเด้อครับเด้อ เขียวครบเนาะครับเนาะ
เนี่ยว่ากระลวนว่ากระลวน
เอออันนี้แหละให้กินหญ้า
มันขึ้นไปหน่อย
หางเล็กหางลามดีครับไล่ไปในห้อยแม่นี่ไหม
50,000 กว่าครับ55ครับ
55เนาะครับเนาะ55,000% ในห้อยเพิ่นว่าสเปคฮั้วเฉ่าเย่าเลยครับงัวไม่เอ้ยควายแม่นี่ สมแล้วบ่ในห้อย
งานลูกเหรอครับพ่อครับ
โอ้ มีใบมีหลอดให้พร้อมนะครับเด้อควายแม่นี่ เอาในห้อย ฝากเบอร์โทรไว้ให้ FC ผมนะครับ
095
095
13
13
13
13
503
503บ่ครับ ครับ
ตายตัวหนึ่งมันบอกไม่
พอได้อยู่มันก็ลดน้ำหน้าแล้วครับผม ยำยา
มันขึ้นมาครึ่งฮั้วเฉ่าเย่ากับสเปคเดียวกันกับโทรมาหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อ
เอามา
งามอยู่ครับไปแม่นี่ เป็นตะเบิ่งอยู่ครับ อ๋อ เบิ่งตัวผู้ให้แฟนเพจแฟนคลับเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์จักตัวนะครับตัวนี้ใหญ่นะครับเด้อ ไปตัวนี้ ราคาหลายปานใดในห้อย
43,000ครับ
43,000นะครับเนาะอ๋อในห้อยคุณเคยกันตัวนี่ <laughs> ตอนผู้ใด มันเปิดไป43,000นะครับเด้อ เปิดไว้ราคาว่าก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ แต่ว่าไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้สบายสบายครับผมควายขยีอายุมันหลายเนาะครับเนาะ อายุเพิ่นหลายปานใดล่ะแน่ห้อยนี่
2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่งนะครับเนาะ
แต่ได้เขียวกูบ่คัดเคียง
เพิ่งหัวจะได้แขวคู่ครับผม ความสูงก็สี่ช่วงนี้ก็สิได้อยู่ ใกล้เคียง150แล้วครับเด้อ145บวก ในเกณฑ์นี้ครับผมความสูงของเพิ่นนะครับเนาะ145บวก
ไม่ได้ขายเจ้าตัว เอามาสองตัวผมว่าได้ขายนี่ตัวหนึ่ง
อ๋อตัวนี้หลายปานใดครับ
ตัวนี้53,000
ตัวนี้53,000เนาะครับเนาะ เพิ่นมีแต่สายผูนะครับเด้อเอาไปตัวนี้เป็นตาเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ฝูงอยู่ครับตัวนี้ หน้าโหนกดีเนาะครับเนาะแข้งขาก็ใหญ่ดี แข้งขาเพิ่นนี่เหลือกินเหลือใส่แล้วครับไปตัวนี้ ครับฝากเบอร์โทรไปน้ำแน่นะห้อย
093
093
754
754
2814
2814นะครับเนาะใหญ่เป็นใหญ่นะครับไปตัวนี้
ไหวไปแล้วไปมันไปน้ำตาล
รักมันเลย